ขอกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน วันนี้อยู่กับเกม Otherworld Legends วันนี้อยู่กับตัวละครที่มีชื่อว่า quan huying ก็เป็นตัวละครที่จะเรียกได้ว่าเป็นนางเอกของเกมเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าเป็นตัวฟรีตัวแรกที่เกมมันแจกมาให้เราอะนะ ซึ่งสายที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ก็คือเป็นสายที่เรียกได้ว่าเล่นง่ายที่สุดในเกมแล้วนะครับ เพราะว่ามันไม่ต้องทำอะไรครับ นอกจากเวลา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 แบบเนี้ยสกง skill อะไรก็ไม่ต้องกดนะครับ เน้นต่อยอย่างเดียวเลย ซึ่ง skill หลักกับ skill รองของเธอก็เป็น skill ร่างแยกเงาของเธอเองนั่นแหละครับ โอเคถ้าพร้อมกันแล้วมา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 เดี๋ยวจะเล่นให้ดู เกิดไหมไม่เกิดมาเกิด map โรงงานเนี่ยนะอู้พ่อค้าเหมือนจะขายของที่มีประโยชน์อยู่นะครับนั่นก็คือโซ่นั่นเองมันมีประโยชน์มากเลยนะเฉพาะตอนต้นเกมผมขอเบิกตังค์ซื้อกันแล้วกันนะซื้อเลยของชิ้นแรกของเรานะครับมาแล้วต่อมาโอ้กระจกส่องธรรมแหมเหมือนความฝันที่กูจะมีสตาร์แพทที่นั่นกูเรื่องเป็นจริงแล้วสินะไหนไหนเฮียมีอะไรมาเสนอไหมเออไม่ขอผ่านกันแล้วกันเฮ้ยโยหวัดดีเพื่อนสนใจโดนซัดหน้าไหมอืมอะไรคือการต่อยทีเดียวแล้วโดนทั้งแถบวะเนี่ยโอ้โหต่อยต่อยต่อยไปโอเคผ่านด่านไม่อย่างง่ายได้ด่านต่อไปก็คงไม่ต่างกันเท่าไหร่นี่แหละพลังแห่งโซ่ตรวนเว้ยนี่นี่ต่อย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 นี่แหละตอนต้นเกมมันเก่งอย่างนี้เลยแหละโซ่เนี่ยเอ้าเจอห้องผ่านด่านแล้วเว้ยเออลุงมีอะไรขายเปล่า โอ้ไม่นี่นอกจากกระจกนี่คือกูจะไม่มีอะไรดีๆมาเสนอกูแล้วเหรอวะโอ้ ไม่ โอ้เอ้ยถุงตีเร็วนี่น่าสนใจอยู่นะตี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 อือตีตีตีเอ้าอะไรคือการตันหน้าทีเดียวว่าโดนทั้งแถบวะเนี่ยเอ๊ะห้องนี้เหมือนมีห้องลับโอ้ a lot of เงินเฮ้ยจะไปซื้อดีไหมนะไม่เอาดีกว่ามามามาเรามาถึงด่านสองสักทีโอ้โหศัตรูเต็มไปหมดไม่เป็นไรเว้ยโซ่กูยังมีประโยชน์นี่เป็นไงเป็นไงเหลือมึงแค่ตัวเดียวแล้วสินะนี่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 โอ้โหเร็วว่ะนี่ขนาดศัตรูเต็มด่านนะเนี่ยโอ้ตรงนี้มีห้องเงินด้วยโอ้เจอห้องเงินสองห้องติดเลยเว้ยปะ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 เออตรงนี้โอ้ศัตรูก็โอ้ทำไมศัตรูห้องนี้มันเยอะจังวะมามานี่โอเคมาถึงห้องโอ้ตรงนี้ถึงห้อง warp แล้วเว้ยอ้าวตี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 เออตีตีตีไข่โดนบ้างวะเนี่ยอืมนี่เป็นไงล่ะพลังแห่งโซ่ตรวนนี่มาเท่าไหนก็ไม่หวั่นเว้ยเหลือตัวเดียวแล้วสินะนี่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 เอาล่ะในที่สุดเราก็มาถึงใจกลางของป้อมปราการแล้วสินะโอ้เดี๋ยวขอขึ้นเครื่องไม่ใช่ขึ้นเครื่องขึ้นนั่งหุ่นยนต์แป๊บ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 ทำไมกูรู้สึกมันกว่าต่อยปกติวะเนี่ยน่าเสียดายที่เราอยู่ในหุ่นได้ไม่นานนะครับเดี๋ยวพลังงานมันก็จะหมดเอง เอ้ยโหตกใจหมดแม่งพุ่งมาขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยฝั่งซ้ายก็แล้วกัน อ่ะโอ้โอ้โห เยี่ยมมีแววชนะสูงมากอ่อนจังวะเฮ้ยเออตีตีเอออย่างนั้นแหละ เอาตีตีเออเออเออจบตายเออดีกูสูญเงินไปตั้งสี่ร้อย โอ้ยตายเถอะ โอเคได้เวลาที่เราจะต้องเจอบอสแล้วไอ้บอสตัวนี้นี่พูดเลยนะว่าไม่มีเกราะนี่เท่ากับโง่เลยครับ มันก็แปลกๆนะมันก็ทิ้งหุ่นให้เรา <laughs> ทิ้งหุ่นให้เราบังคับเล่นเนี่ยนะเอ้ยโอ้ยโอ้ยกูเกลียดกระสวยมึงเหลือเกินเนี่ยโอ้ยโอ้โอ้โอ้ มึงเจ๋งเจ๋งอะฮะ <laughs> นี่ตีตีโอเคแตกแล้วไปคุยกับลากมะม่วงซะโอเคได้เวลามาถึงด่านใหม่โอ้ไปตีมคาวบอยตรงนี้โอ้ยกระทิง <laughs> มันชนกูแม่นจังวะเออตัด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 อืมนี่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 เอ้ยไอ้วัวนี่มันเคยชนอะไรโดนบ้างวะเนี่ย โอ้โหโอ้โหพี่พี่พี่เราพี่พี่โอ้สาธุครั้งนี้อย่าให้เจอพี่เขาอีกเลยนะโอ้หวัดดีครับขอจับมือหน่อยครับ เออโอ้ยโอ้โหโดโดนรถไฟตำกูตกใจรถไฟมากกว่าศัตรูอีกนะเนี่ยเอ้าครั้งนี้เหมือนพ่อค้าจะขายของที่น่าสนใจเว้ยงั้นเอามาเปลี่ยนแทนในนี่ก็แล้วกัน โอ้หวัดดีครับพี่ๆเจอกันอีกแล้วนะโอ้โหกะว่าจะไม่เจอแล้วนะเนี่ย รักผมอะไรขนาดนั้น อืมอุ้ยตรงนี้มีบอสรับตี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 โอ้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 เอ้ยกวนตีนจังวะเฮ้ยโอ้โหอย่าให้กูรู้นะมึงลูกใครเนี่ยตีตีอืมมาตัดมา เก่งเจ๋งนักอะฮะ โอ้โห ปืน วี เอส หมัดอืม อะไรวะปืน วี เอส หมัดยังแพ้กูอีกเลยเนี่ยขนาดลุมยิงกูนะเนี่ยโอเคตรงนี้มีกล่องอ่ะอืมเขียวเต็มหน้ากูเลยไม่กดละ โอ้โหผมเลยชอบเด้ง damage ที่มันเด้งเข้ามาในจอจริงๆเว้ย เฮ้ยตรงนี้มีรวมของดูซิว่ากูจะได้อะไรเนี่ยใส่อันนี้อันนี้ไม่ได้ใช้ผสมกันอือก็ไม่เกลือนะอืมใส่แทนอันนี้ก็แล้วกันรู้สึกว่าโซ่ตอนนี้เริ่มใช้ไม่ได้แล้วนะทำไมไม่มีโซ่แล้วรู้สึกลำบากวะเนี่ยตอนเวลาเจอศัตรูหมู่เนาะ โลแกนเหรอชื่อโลแกนใช่ไหมบอสเนี่ยโอ้โหดูมันลูกซองยัดหน้า <laughs> มัน <laughs> มันทำอะไรของมันวะโอ้ยมันดูดมันดูดโอ้แม่นมากเลยพี่โอ้ยอือหือกูลืมไปมันมีตะขอเออมันทำอะไรของมันวะอ๋อมันเติมลูกกระสุนแต่มันยิงแรงมากเลยนะเมื่อกี้เออมันจะโดดถึงกู <laughs> มันจะโดดโดนกูไหมเนี่ยอุ้ยเออ อ่าพี่โดดแม่นมากเลยอ่ะ <laughs> พี่เขาเคยตั้มโดนกูบ้างไหมเนี่ย <laughs> พอมาถึงด่านที่สามก็เหมือนจะเป็นด่านทีมจีนนะนะศัตรูในด่านนี้ค่อนข้างมีน้อยแต่ล่ำบึกทุกตัวเลยไม่รู้เป็นอะไรของมัน เมื่อกี้ลุงแกปาอะไรวะน่ะก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าลุงเอ้ยไปฝึกมาไหม เอ่อเฮียครั้งนี้เฮียอย่าทำให้ผมผิดหวังนะ โอ้เฮียนี่สามด่านแล้วนะเฮียไม่คิดจะให้อะไรดีๆกับผมบ้างเลยแล้วไงอุ้ยโอ้โหดูมันปั่นปั่นเป็นเบเบดเลยโอ้โหตรงนี้มีห้องรวมของเอาเอาโซ่ไปก็แล้วไม่ได้ใช้เอาพูดไฟไปแล้วก็เอาแมวกวักไปปุ้งโอ้ ขยะมากเอาของแล้ว cooldown มาทำไมเนี่ยกูไม่ได้ใช้ cooldown เว้ยกูไม่ได้กด skill จึ๊บ เออท่าดีนะท่ามันดีนะแต่มันหลบโคตรง่ายเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยถ้าถ้าอาจารย์แดงนี่คือ อาจารย์จะเรียกอาจารย์แดงดีไหมเนี่ยเรียกอาจารย์เหลืองดีกว่าทีนี้ก็มาเจอห้องบอสแล้วใช่ไหมเอ้ยตรงนี้มีห้องลับเอ้ยโอ้โหเจอเงินหลายห้องแล้วนะห้องลับเนี่ยมันเล่นอะไรของมันไม่เวียนหัวบ้างไงวะเนี่ยกูเป็นกูกูเวียนหัวนั่นนะ
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
หวัดดีครับอาจารย์เชงเฮ้ยขอตีหน่อยเออนี่ตีขอตีเนี่ยโอ้ดูโอ้ขวนเป็นหมาเลยน่ากลัวจังวะ เฮ้ย มึงจะช้าหน่อยก็ได้โอ้โหมันแยกร่างดูแล้วดูมันช่วยกันซอยโอ้ยโอ้โห ดูสภาพกูว่ากูไม่น่ารอดนะเนี่ย
Yeah, boy.
ทีนี้ก็ถึงเวลาของบอสตัวสุดท้ายแล้วสินะ <laughs> มันตียากตรงไหนไอ้บอสตัวนี้เนี่ย จะว่ามันก็ง่ายมันก็ไม่ถูกอยู่นะเนี่ย โอ้โหดู โอเค ร่างแรกมันดับไปละ เฮ้ย มึงมีสี่แขนนะเฮ้ย แน่จริงมึงถอดแขนมาสู้กับกูดิเฮ้ย เอามาดิ อ่ะ มา กูต่อให้สองแขนเลยอ่ะ อ่ะ ตี ตี เนี่ย สเต็ปของบอสในหนังครับ พอใกล้ตายมันก็จะกลายร่างแบบนั้นนะ เจาะเกาะตรงหน้าอกมันก่อนนะ เวลาสู้บอสตัวนี้เนี่ย โอ้โหโคตรเท่เลยครับ ซอยใต้เยี่ยม นี่ สกอร์รางวัล ก็ได้ที่เป็น S นะครับ ก็ได้เวลาอันเป็นสมควรแล้วนะ วันนี้ก็ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อน ถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อะไรที่มันอยู่ข้างล่างเนี่ยกดกดไปให้หมดเถอะ อย่าไปกด dislike ก็พอนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody, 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 everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. I know. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so.